สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม JoeyChannel นะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับผมเป็นขาตั้งโต๊ะนะครับผมเป็น tripod เนี่ยตั้งโต๊ะนะครับที่ผมใช้มาแล้วรู้สึกว่าดีมากนะครับผมแล้วก็ชอบเลยนะเวลาติดกระเป๋าง่ายมากนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะอธิบายการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคขาตั้งโต๊ะนะครับที่ผมจะบอกนะครับก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ตอนซื้อมานะครับผมก็แปลกใจนะครับอยู่อย่างหนึ่งว่า ไอชื่อเนี่ยของมันเนี่ยไอชื่อของมันเนี่ยชื่อของมันเนี่ย คือมันอ่านว่าไงนะครับก็ใครรู้นะครับช่วยเม้นทีนะครับผมก็ผมจะเรียกมันว่า Yunteng ในกันแล้วกันนะครับผม Yunteng นะครับเป็นของจีนนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวกล่องกันก่อนนะครับผม ตรงข้างหน้ามันนะครับผมข้างหน้ามันก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์แบบ เป็นขาตั้งโต๊ะของมันนะครับผมหนีบกับโทรศัพท์นะครับ ข้างๆมันนะครับก็เป็นภาษาจีนนะครับผม พอมาส่วนข้างหลังนะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ compact ได้ด้วย ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้ได้กับทั้ง compact นะครับผม พวก GoPro นะครับหรือไม่ก็เป็นพวกโทรศัพท์นะครับผมโทรศัพท์ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับ ครับผมพอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับมันก็จะเจอกับตัวนะครับตัว tripod นะครับผม YT-228 นะครับ เขาก็จะให้อะไรมาบ้างนะครับเขาก็จะให้เป็นที่หนีบกับโทรศัพท์มานะครับแล้วเขาก็จะให้เป็น ขานะครับ YT-228 มานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไอ้ตรงที่หนีบนะครับผมมันสามารถถอดออกได้นะครับถ้าใครไม่ได้ใช้หนีบกับโทรศัพท์นะครับอย่างเช่นเราเสียบกับไม้เซลฟี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับหรือไม่ก็เป็นพวก GoPro นะครับหรือไม่ก็เป็น Compact อย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปที่เกลียวนะครับผมมันเป็นเกลียวตรงนี้ ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ มันก็จะมีปุ่มแบนๆอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถให้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเลื่อนซ้ายเนี่ยเลื่อนซ้ายจนสุดเลยนะครับผมมันก็คือการล็อกพวกแบบการล็อกไม่ให้มันขยับเลยนะครับล็อกแน่นเลยนะครับผมพอเราเลื่อนมาทางขวานิดนึงนะครับผมมันก็จะเป็นการทำให้หนืดนะครับผมก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับสามารถตั้งได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นหนืดนะครับผม ไม่ต้องล็อกแบบแน่นเลยนะครับ พอเราเลื่อนทางขวามาสุดเนี่ยมันจะแล้วก็ใช้มือค้างเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นการที่ ให้มันเป็นฟรีนะครับผมมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับพอเราปล่อยมือปั๊บมันก็จะกลับมาหนืดเหมือนเดิมนะครับผม โอเค การใช้งานก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ยากอะไรเลยนะครับผม เท่าที่ผมใช้มาเนี่ย มันสะดวกมากนะครับผม แล้วก็กระทัดรัดสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ เวลาเราไม่ได้อยากตั้งอย่างนี้นะครับผมติดกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาถ่ายวิดีโออย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาจับก็โอเคนะครับ สามารถใช้ได้หลายอย่างมากนะครับผม นะครับ นี่พอเราอยากจะใช้กับโทรศัพท์แล้วก็ติดแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ปรับมุมนะครับผมอยากปรับมุมปรับนี่นะครับ ง่ายๆนะครับผมราคาก็ถูกมากนะครับ350 บาทนะครับ อย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยก็รู้สึกคุ้มค่ามากนะครับผม โอเค ก็ต้องขอจบไปแล้วนะครับผมสำหรับขาตั้งไทรพอดนะครับผม YT-228 นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะเอาอะไรดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆอีกนะครับผมติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ